นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 942 กับชื่อตอนประเมิน ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ support เราในทุกๆช่องทาง แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับคอมเมนต์เพื่อเปิดกั้นการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้เรานั้นทำคลิปต่อไปเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับใช้พลังวิเศษในการมองเห็นทุกสรรพสิ่งของตัวเองสอดส่องนะครับและก็ดูเหล่าศิษย์สาวกของตัวเองที่อยู่ต่างโลกแน่นอนชูหงกงนั้นไม่มีปัญหานะครับเขายังปลอดภัยดีสิ่งเดียวที่พบเจอนั่นก็คือปัญหาเดียวกันกับในส่วนของศิษย์ลำดับ2ก็คือการตัดดอกบัวทองคำนะครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไว้ให้เร็วที่สุดนะครับ ในด้านความปลอดภัยยังไงซะถือว่าเขานั้น ค่อนข้างไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะอยู่ลู่ลีมีลู่ลีอยู่ข้างๆแล้วก็ในฝากฝั่งของเจ้าเย่นะครับตอนนี้ลู่โจเห็นกำลังคุยสนทนาอยู่กับเหลียนซิงเหลียนซิงนั้นนะครับพยายามที่จะหยิบยื่นข้อเสนอบางอย่างให้แต่ก็โดนเจ้าเย่ปฏิเสธนะครับนางได้บอกแล้วว่าเรื่องนี้ตัวเองไม่สามารถตัดสินใจได้และปรึกษาผู้เป็นศิษย์ลำดับ7อย่างซืออูหยาไปเป็นที่เรียบร้อยนางนั้นได้แต่ถอนหายใจและก็พูดทิ้งท้ายก่อนที่จะ มีท่าทีที่ดูแปลกไปเจ้าเย่เรื่องทุกอย่างไม่ได้เรียบง่ายเหมือนที่เจ้าคิดหรอกนะพูดตามตรงข้านะ มีความสนใจเจ้าพูดตามตรงว่ามีคนสนใจเจ้าข้าพยายามอย่างดีที่สุดแล้วนะที่จะซื้อเวลาให้เจ้าหากเจ้าทำให้คนคนนั้นไม่สบอารมณ์ขีดเส้นใต้นะครับหากเจ้าทำให้คนคนนั้นไม่สบอารมณ์เจ้าจะต้องพบจุดจบที่เลวร้ายแน่ทางที่ดีเจ้าควรเชื่อฟังข้าไว้จะดีกว่าข้านะไม่ต้องการที่จะทำร้ายเจ้าหรอกนะ ไม่ ไหนท่านบอกว่าท่านไม่ได้บอกว่าท่านจะเคารพการตัดสินใจของข้าหรอกหรือไงกันเจ้าเย่ถามสวนกลับไปเหลียนซิงได้แต่ส่ายหัวเฮ้อมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สถานการณ์ในตอนนี้ทำให้ข้าเคารพการตัดสินใจของเจ้าไม่ได้อีกแล้วน้องเจ้าเย่ถ้าหากเจ้าไม่มากับข้าในตอนนี้ข้าเกรงว่าเจ้ามีเพียงแต่จะต้องตาย งั้นถ้าหากข้าปฏิเสธจริงท่านก็ฆ่าข้าอย่างนั้นสินะเจ้าเย่ถามกลับอย่างระมัดระวัง ถ้าหากไม่ใช่เพราะข้าเจ้าคงต้องตายไปนานแล้วล่ะตอนนี้มันเกือบจะสายเกินไปแล้วที่ข้าจะปกป้องเจ้าได้เหลียนซิงกล่าว นางพูดต่อในทันทีพวกเขาให้เวลาข้าอีกแค่7 วันถ้าหากเจ้ายังคงปฏิเสธอยู่อีกจริงพวกเขาก็จะเดินทางมาที่นี่มาหาเจ้าภายใน7 วันแม้ว่าข้าจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะปฏิเสธแต่ยังไงข้าก็อยากจะชักชวนเจ้าจากใจจริงข้าน่ะพร้อมที่จะเสี่ยงฝ่าฝืนต่อกฎของสภาหอคอยทมิฬอยู่แล้วเอาสรุปว่าเหลียนซิงเนี่ยเป็นคนจากสภาหอคอยทมิฬเหรอครับแหม สรุปยังไงกันแน่ เอ๊ะ อะไรยังไงกันไกลผ้าไหม เจ้าเย่ยังคงนิ่งเงียบนะครับ นางรู้ดีว่าเบื้องหลังของเหลียนซินนั้นต้องแข็งแกร่งและทรงพลังกว่านางแน่ แม้ผู้ฝึกยุทธจากดินแดนดอกบัวทองคำจะร่วมมือกันทั้งหมดคงไม่อาจเทียบเคียงได้ นอกจากนี้เหลียนซิงพูดต่อ นอกจากที่นี่ที่ดินแดนหยานแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยกองกำลังที่ไม่ทราบฝ่ายอยู่แล้วด้วย มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะเคลื่อนไหวเพื่อเผชิญหน้ากับศาลาจินทิงซาน ปัจจุบันที่ศาลาจินทิงซานมีเพียงแค่เย่เทียนซินเท่านั้นที่เป็นคนคุ้มกัน สัตว์ขี่ของนางอย่างเฉินกวางเองก็มีขนาดใหญ่จนน่าจับตามอง ข้าไม่รู้เลยว่ามันจะปกปิดร่องรอยพลังของตัวเองด้วยวิธีไหน แต่สัตว์ร้ายอย่างเฉินกวางน่ะจะต้องตกเป็นเป้าหมายของคนอื่นไม่ช้าก็เร็วแน่ เฉินกวางน่ะเป็นสัตว์ที่ทรงพลังมาก มันจะตกเป็นเป้าหมายของคนอื่นอย่างนั้นเหรอ เจ้าเย่ถามด้วยความประหลาดใจ เหลียนซินนะครับพูดขึ้นในทันที เจ้าเนี่ยยังรู้เรื่องโลกภายนอกน้อยเกินไป เฉินกวางทรงพลังก็จริงอยู่ แต่มันได้ทิ้งอาณาเขตของตัวเองและสูญเสียพลังแห่งการฝึกฝนไปมากแล้ว ข้าได้สังเกตมันอย่างลับๆ มันไม่ได้ทรงพลังเหมือนกับเมื่อก่อน ยิ่งไปกว่านั้นข้าสงสัยอีกด้วยว่าเย่เทียนซินเองก็มีพลังจากดินแดนแห่งความว่างเปล่าเช่นเดียวกัน พลังดินแดนแห่งความว่างเปล่าอีกแล้วงั้นเหรอ เจ้าเย่ถาม ถ้าหากข้ารู้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นจริงข้าคงมอบทุกอย่างให้พวกท่านทุกคนไปนานแล้ว เจ้าเย่เบื่อเหลือเกินที่ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพลังจากดินแดนแห่งความว่างเปล่านะครับ นาง เบื่อเต็มที อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ตัดสินใจไปเลย ในไม่ช้าก็เร็วเจ้าจะเข้าใจเอง แต่ข้าได้พูดทุกสิ่งที่ต้องการพูดไปหมดแล้ว ไว้ข้าจะออกตามหาเจ้าภายใน7วันให้หลัง หลังจากที่พูดจบเหลียนซินนะครับ ก็กระโจนขึ้นไปบนอากาศก่อนที่หายวับไปในทันที ลู่โจลืมตาขึ้นเขาตัดพลังวิเศษนะครับ แม้ว่าพลังวิเศษของเขาพัฒนาไปเป็นพลังลี้ลับสูงสุดแล้วก็จริง แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะใช้พลังได้อย่างไร้ขีดจำกัดเนาะในบรรดาพลังทั้งหมดจากคัมภีร์เทวโลกดูเหมือนว่าพลังแห่งการมองทุกสรรพสิ่งเป็นพลังที่สูบกินพลังงานมากที่สุดแล้ว เพียงแค่สังเกตสาวกไม่กี่นาทีนะครับลู่โจก็สูญเสียพลังลี้ลับสูงสุดไปกว่าครึ่งหนึ่งโชคดีที่ตัวเขามีของวิเศษอย่างไอ้นั่นเซรามิกประกายม่วงยังไงล่ะด้วยพลังจากสมบัติระดับภัยพิบัติทำให้ลู่โจสามารถเติมเต็มพลังลี้ลับสูงสุดได้รวดเร็วมากขึ้น7วันอย่างนั้นสินะเอาละสิครับเจ้าเย่ของเราเหลือเวลาอีกแค่7วันไม่อย่างนั้นนางจะตายอย่างนั้นเหรอแล้วนางจะตายจริงๆลู่โจจะกลับไปช่วยไหมก็ต้องมาตามต่อกันเลยนะครับลู่โจบนพึมพำเป็นไปไม่ได้เลยที่เส้นทางอักษรโบราณจะถูกสร้างขึ้นภายใน7วันต่อจากนี้ในดินแดนดอกบัวทองคำนั้นอ่อนแอกว่าดินแดนดอกบัวแดงเป็นอย่างมากในตอนนี้ดินแดนทั้งสองไม่ต่างอะไรกันมากนักความแตกต่างของทั้งสองฝ่ายมีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น การจะจัดการเรื่องทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ดินแดนดอกบัวแดงเองก็ต้องการตัวลู่โจ และดินแดนดอกบัวทองคำในตอนนี้ก็ไม่ต่างกัน ลู่โจไม่รู้เลยว่าจะแยกตัวเองออกเป็นสองส่วนได้ยังไงกัน เฮ้อ ดูเหมือนว่าฉันต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับศาลาจินถิงซานโดยการเฟ้นหายอดฝีมือซะแล้วล่ะ ลู่โจพึมพำนะครับ ไม่นานเขานึกไปถึงสภาหอคอยทมิฬ ภายในสภาหอคอยทมิฬเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แม่อะไรดลบันดาลใจให้พี่ลู่โจนะครับ เขากำลังคิดที่จะเพิ่มค่าสัมประสิทธิ์ความแข็งแกร่งให้กับจินถิงซานอันนี้เข้าใจได้นะครับ เขากำลังทำอยู่และกำลังทำมันนะครับ แต่ไฉนเลยนะครับ เขาถึงนึกไปถึง สภาหอคอยทมิฬที่เป็นศัตรูคนที่จ้องจะกินหัวลู่โจอยู่นะครับ เพราะลู่โจเพิ่งไปสังหาร ผู้พิพากษา1ใน4ผู้พิพากษาอย่างเฉินกวงปิงอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้ว อย่าบอกนะครับว่าจะเอาคนจากสภาหอคอยทมิฬมาเป็นพรรคพวก นี่มันเรื่องตลกที่ฟังดูไม่ขำเลยสักนิดนะครับ ไม่นานเขานึกไปถึงสภาหอคอยทมิฬภายในสภาหอคอยทมิฬเต็มไปด้วยความขัดแย้งมันเหมือนกับที่สือวูยานั้นได้เคยว่าเอาไว้ศัตรูของศัตรูก็คือมิตรบางทีในอนาคตเขาอาจจะต้องร่วมมือกับยอดฝีมือแห่งสภาหอคอยทมิฬลู่โจได้แก่สายหัวนะครับตอนนี้ปัญหาเร่งด่วนที่สุดคือระยะทางของดินแดนดอกบัวทองคำที่มีกับดินแดนดอกบัวแดงเขาจะแก้ปัญหาครั้งนี้ได้ยังไงกันทำไมนะครับลู่โจของเราถึงไม่มีท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาเหมือนกับงูกุลนะครับที่สามารถ วาร์ปจากโลกหนึ่งไปยังอีกโลกหนึ่งได้นะครับวาร์ปจากโลกมนุษย์ไปยังโลกหลังความตายวาร์ปจากทวีปหนึ่งไปอีกทวีปหนึ่งได้ถ้ามีพลังแบบนั้นอยู่นะครับก็คงจะดีเป็นอย่างมากเพราะว่าในส่วนของพลังแห่งการ teleport นะครับอย่างเส้นทางอักษรนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะถูกสร้างขึ้นมาได้ภายในระยะเวลาอันสั้นเป็นแน่ก็ต้องมารอดูนะครับ7วันนี้กับชีวิตของเจ้าเย่ลู่โจจะแก้ปัญหาที่ว่ายังไงกัน ลู่โจนะครับเริ่มจัดระเบียบความคิดใหม่สิ่งจำเป็นอันดับแรกคือแก้ไขปัญหาของดินแดนทองคำหลังจากจำลองเส้นทางอักษรโบราณได้สำเร็จตัวเขาจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสาวกนะครับของจินติงซานเมื่อถึงตอนนั้นก็ไม่จำเป็นต้องจัดการทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวอีกในความจริงลู่โจรู้ตัวมาโดยตลอดนะครับตัวเขาคนเดียวมิอาจที่จะปกป้องคนทั้งโลกดินแดนดอกบัวทองคำและดินแดนดอกบัวแดงได้ด้วยตัวคนเดียวแน่นอนจริงๆแล้วตัวเขาไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องทำแบบนั้นยังไงซะสภาหอคอยทมิฬต้องการผูกขาดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดทั้งหมดไว้ยังไงเขานั้นก็ต้องปกป้องฝูงแกะที่มีค่าไว้ลู่โจไม่จำเป็นต้องกลายเป็นผู้กอบกู้นี่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาสิ่งที่เขาต้องทำคือการเพิ่มความแข็งแกร่งของจินจิงซานตีเจียงสามารถเดินทางไปถึงดินแดนดอกบัวทองคำภายในเวลา5วันและด้วยเหตุนี้เองแผนการใหม่ก็ได้ผุดขึ้นในหัวใจของลู่โจแน่ ยังมีนะครับสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่สามารถนำพาคนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้รวดเร็วนะครับและสิ่งมีชีวิตนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นตีเจียงสัตว์ร้ายผังก่อเกิดนะครับที่ว่ากันว่าเร็วที่สุดในบรรดาสัตว์ร้ายผังก่อเกิดสัตว์ร้ายผังก่อเกิดที่รวดเร็วที่สุดในจักรวาลนั่นเองเอาละสิครับดูเหมือนน้องตีเจียงของเราจะได้โชว์ของแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นลู่โจเรียกซือวูหยาและหมิงซื่ออินมาทันทีเมื่อสาวกทั้งสองมาถึงพวกเขาดูกังวลมีอะไรอย่างนั้นเหรอท่านอาจารย์ลู่โจพูดขึ้นตอนนี้ข้ามีเรื่องกังวลอยู่หมิงซื่ออินได้ฟังก็ถามขึ้นมีอะไรในโลกนี้ที่ทำให้ท่านกังวลได้ล่ะท่านอาจารย์ข้าต้องกลับไปที่ดินแดนดอกบัวทองคำเป็นเวลาครึ่งเดือนดวงตาของหมิงซื่ออินเบิกกว้างในทันที เขาที่ได้ฟังแบบนั้นพูดอย่างไม่พอใจเอ๋ท่านอาจารย์ต้องกลับไปจริงๆอย่างนั้นสินะไม่ต้องกังวลไปทุกอย่างที่นี่ข้าจะเป็นผู้ดูแลทุกอย่างเองนอกจากนี้ศิษย์น้องเจ็ดยังอยู่ที่นี่ด้วยสือวูหยาได้ฟังพูดแทรกศิษย์พี่สีพูดถูกแล้วแต่ลู่โจนะครับพูดต่อจนถึงตอนนี้นอกจากข้ายังไม่มีใครในจินถิงซานที่สามารถรับมือกับผู้ฝึกยุทธดินแดนดอกบัวดำขึ้น ที่สามารถรับมือกับผู้ฝึกยุทธดินแดนดอกบัวดำได้ถ้าหากพวกมันมาที่นี่บุกมาในตอนที่ข้าไม่อยู่เจ้าจะจัดการกับพวกเขาได้ยังไงกันล่ะลู่โจตั้งคำถามหมิงซื่ออินนะครับตอบกลับโดยไม่ลังเลแล้วทำไมพวกเราต้องจัดการกับพวกนั้นด้วยล่ะพวกเราก็แค่หนีไปก็พอเอ๊ะศิษย์น้องเจ็ดทำไมเจ้ามองข้าด้วยสายตาแบบนั้นล่ะสือวูหยาแม่มึงจะมีหน้ามาพูดอีก ลู่โจขมวดคิ้วก่อนเหลือบมองไปที่หมิงซื่ออินหนีอย่างนั้นเหรอท่านอาจารย์ข้าแค่พูดเล่นนะหมิงซื่ออินยิ้มอย่างเขินอายนะครับข้าหมายถึงพวกเราไม่จำเป็นต้องต่อสู้โดยตรงดินแดนดอกบัวแดงกว้างใหญ่มันต้องมีสักที่แหละที่เราสามารถหลบซ่อนตัวได้ชั่วคราวข้าหมายความว่าพวกเราก็ประมาณนั้นแหละสือวูหยาพยายามกั้นหัวเราะนะครับอันที่จริงศิษย์พี่สี่พูดถูกแผนการกวาดล้างของสภาหอคอยทมิฬมุ่งเป้าไปที่ผู้มีพลังอวตาร10กีบขึ้นไปยิ่งกว่านั้นท่านอาจารย์ได้สังหารผู้พิพากษาและเอาชนะนักรบทมิฬได้ข้าคิดว่าหากสภาหอคอยทมิฬส่งคนมาจริงพวกเขาต้องเพิ่มกำลังคนให้แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนเป็นแน่แต่ในตอนนี้ผู้มีผังก่อเกิดทั้ง8ขึ้นไปถือว่าเป็นสมาชิกระดับสูงในสภาหอคอยทมิฬและเพราะความขัดแย้งภายในพวกเขาคงจะไม่สามารถส่งยอดฝีมือออกมาได้ง่ายๆเป็นแน่ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะส่งคนมาที่นี่ตอนนี้อย่างน้อยๆก็ไม่ใช่เวลาอันใกล้นี้ศิษย์พี่ซีและข้าจะพาทุกคนออกจากเมืองหลวงและใช้โอกาสนี้ตรวจสอบสัตว์ร้ายผังก่อเกิดจากภายในเองหลังจากพูดจบสือวูหยาถอนหายใจแต่เรื่องนี้จะง่ายขึ้นถ้าหากพวกเรามีสายลับอยู่ในสภาหอคอยทมิฬลู่โจนะครับที่ได้ยินคำนั้นก็ได้ทำหน้าแบบ ก็นะครับมันจะมี เวลาเนี่ยมันจะเป็นลูกตาสองลูกตานะครับแล้วก็ปากที่ไม่ยิ้มแล้วก็ปากที่ไม่งอครับไม่รู้เหมือนกันว่าต้อง แสดงอารมณ์แบบไหนนะครับอารมณ์แบบ กูจะทำยังไงดี แน่นอนนะครับลู่โจคิดไปคิดมาฉันจะไม่บอกเรื่องสายลับก็แล้วกัน เพราะว่าลู่โจมีหยานเจินลู่อยู่นะครับหลังจากนั้นลู่โจก็พูดต่อเจ้าจิตแล้วฐานพลังการฝึกฝนของเจ้าอยู่ระดับไหน ความรู้สึกอันเลวร้ายนะครับได้ผุดขึ้นในสาวกความรู้สึกอันเป็นลางร้ายได้ผุดขึ้นในใจของเขาอีกครั้งหรือว่าการฝึกจะเริ่มต้นอีกแล้ว สือวูยานะครับพูดขึ้นข้าเพิ่งผลิกลีบดอกบัวที่9ได้ลู่โจพยักหน้าเขาไม่ได้ตำหนินะครับยังไงสือวูยาก็คงมีธุระรัดตัวจริงๆนะครับงานของเขาถือว่ามากที่สุดในจินติงซานแต่ไม่ใช่เพราะเมล็ดพันธุ์แห่งความว่างเปล่าไม่มีเลยนะครับที่เขาจะมาถึง พลังระดับนี้ได้หลังจากนั้นลู่โจมองไปที่หมิงซื่ออิน แล้วเจ้าล่ะ ข้าน่ะเหรอก็ข้าเป็นแค่ผู้มีพลังอวตาร9ขีบท่านอาจารย์หมิงซื่ออินตอบกลับอย่างมั่นใจลู่โจยกมือขึ้นในทันทีนะครับและแล้วลู่โจอัดพลังอาคิเข้าไปเต็มฝ่ามือฝ่ามือสีทองล่องละลอยไปหาหมิงซื่ออินงั้นข้าขอทดสอบพลังของเจ้าเพื่อยืนยันความจริงเอาก็แล้วกันจงใช้ทุกวิชาที่ได้เรียนรู้มาตลอดหลายปีจงแสดงพลังทั้งหมดออกมาซะแน่นอนว่าข้าจะระงับฐานพลังที่ใช้ข้าจะไม่ใช้พลังสูงไปกว่าเกินข้าจะไม่ใช้พลังสูงไปกว่าผู้มีพลังอวตาร10กลีบก็แล้วกันหมิงซื่ออินที่ได้ฟังก็อยากจะร้องไห้เขารีบยกมือขึ้นก่อนจะบินออกจากโถงอนุรักษ์ไปแต่ไม่ว่าจะไปไกลที่ไหนนะครับฝ่ามือสีทองยังคงไล่ตามติดเขาไปสือวูยาได้แต่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเฮ้อในที่สุดก็ถึงตาเขาที่ต้องโดนแล้วสินะร่างของลู่โจหายไปฟุบเขามาที่ด้านหลังและความเร็วเขามาที่ด้านหลังนะครับด้วยความเร็วดุจดังสายฟ้าฟาดลู่โจยกฝ่ามือขึ้นอีกครั้งพลังฝ่ามือฮาคิสีทองนะครับลอยไปหาหมิงซื่ออินหมิงซื่ออินตกตะลึงนี่มันไม่ยั้งมือเลยนี่หว่าตูมหมิงซื่ออินพลิกตัวหลบนะครับก่อนที่จะกระทืบเท้าลงบนอากาศพื้นหินอ่อนนะครับในขอบเขตรัศมีกว่า100 เมตรถึงต้องแตกร้าวในทันทีพลังฝ่ามือกระแทกไปที่พื้นหินอ่อนมันบดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในตอนนี้ไม่มีใครเห็นเงาของหมิงซื่ออินอีก ลู่โจรู้ดีว่าสาวกคนที่สี่ของเขาเชี่ยวชาญการหลบหนีใต้ดินเขารู้ทันทีนะครับและรีบมองพื้นอย่างไม่รีบร้อนลู่โจเลือกจะเอามือไขว้หลังแทนต้องทดสอบพลังของเจ้านี่มาดูกันซิว่าเขาจะทนได้นานแค่ไหนถ้าหากเขายืนหยัดต่อสู้ได้นานจริงฉันที่ออกจากดินแดนดอกบัวแดงไปคงจะ สบายใจได้มากแน่ลู่โจกระแทกพื้นเขาไม่ได้ใช้พลังลี้ลับสูงสุดตูมพื้นร้าวถูกทำลายไม่มีใครสิ่งนี้นะครับอยู่นอกเหนือการคาดหมายของลู่โจย้ำนะครับสิ่งนี้อยู่เหนือไปกว่าการคาดหมายของลู่โจตัวเขานะครับรู้ดีว่าที่แห่งนี้มีเพียงสถานที่ไม่กี่แห่งเท่านั้นที่สามารถใช้ซ่อนตัวได้ดวงตาของลู่โจจับจ้องไปที่อื่นแทน พุฟลู่โจบินไปยังทางเดินตูมตูมตูมลู่โจระเบิดพลังอัน โหดร้ายนะครับ โจมตีไปที่พื้นจากด้านบนจากทางเดินและโจมตีตูมตูม ลู่โจไม่รอช้าใช้ฝ่ามือสวงสวรรค์แห่งความมืดตอบโต้ในทันที ในตอนนั้นนะครับ มีพลังฝ่ามือจำนวนมากพุ่งมาหาลู่โจจากด้านบนของทางเดินนะครับ และลู่โจเป็นฝ่ายใช้ฝ่ามือสวงสวรรค์แห่งความมืดนะครับ โต้กลับตูมตูมตูมฝ่ามือปะทะกัน ไม่นานนะครับ ฝ่ามือของลู่โจเบี่ยงเบนการโจมตีทั้งหมดไปได้ และเพียงพริบตาเดียวลู่โจก็ปลดปล่อยสุดยอดวิชาแห่งการเคลื่อนย้าย เขาที่เคยอยู่บนทางเดินนะครับ ก็วาร์ปมาที่ด้านซ้าย ก่อนที่จะปรากฏอีกทีที่ด้านขวาตูมฝ่ามือไร้ความกลัวถูกปลดปล่อยขึ้นสู่ฟากฟ้า ในตอนนั้นเหล่ายอดฝีมือในราชวังต่างก็สัมผัสถึงความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นได้ และเมื่อพวกเขาได้เห็นฝ่ามือลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเหล่ายอดฝีมือทั้งหลายก็อดประหลาดใจไม่ได้ หรือว่ามีมือสังหารลอบเข้ามากัน น่าประทับใจจริงๆ ใครกันนะที่ไม่เกรงกลัวความตายถึงสามารถคิดจะลอบสังหารผู้อาวุโสลู่ได้ เฮ้อช่างไม่เจียมตัว ลู่โจเงยหน้าขึ้นนะครับ เหลือจะเชื่อนะครับ แต่พลังฝ่ามือของลู่โจพลาดเป้าอีกครั้ง แม่หมิงซื่ออิน มึงเอาไปเลย3ดาว5ดาวเต็มนะครับ สุดจริงๆ เจ้านั่นหนีไปไหนกันแน่ ลู่โจรู้ตัวเขากำลังประเมินตัวเองสูงไปใช่แล้วครับ ตอนนี้เขาไม่ควรระงับฐานการฝึกฝนของตัวเองอีก หมิงซื่ออินบอกได้เลยว่าโคตรตึง ลู่โจนะครับเหลือบมองอย่างระมัดระวัง ไม่นานเขาก็สัมผัสได้จากแรงลมทางด้านหลังเขาที่สัมผัสแบบนั้นก็ได้หันกลับไปพร้อมกับซัดพลังฝ่ามือหมิงซื่ออินนะครับพุ่งตัวมาพร้อมกับใช้พลังฝ่ามือทั้งสองข้างจู่โจม ลู่โจที่เห็นแบบนั้นนะครับรีบใช้มือข้างหนึ่งของตัวเองป้องกันตัวเอาไว้ ปังปังหลังจากปะทะกันไม่นานหมิงซื่ออินก็รู้ได้ทันทีว่าตัวเองไม่อาจป้องกันนะครับ ไม่อาจจะป้องกันการโจมตีจากผู้เป็นอาจารย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเพียงแค่พริบตาเดียวเขาก็หายตัวไปอีกครั้งฟุฟลู่โจพยักหน้านะครับเขากระพริบตาก่อนที่จะปรากฏตัวต่อหน้าหมิงซื่ออินลู่โจใช้พลังฝ่ามือด้านซ้ายคว้าหลังของหมิงซื่ออินไว้ได้ทันลู่โจใช้มือขวานะครับโจมตีหมิงซื่ออินก่อนที่จะโยนเขาออกจากตัวปังโอ้ย หลังจากกระเด็นกลับนะครับหมิงซื่ออินได้แต่กูร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าหมิงซื่ออินนะครับจะมีไหวพริบแค่ไหนแต่การต้องยืนหยัดเผชิญหน้ากับลู่โจเป็นเวลานานก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆอยู่ดีในขณะที่กำลังกระเด็นกระดอนลอยถอยกลับไปนะครับเพราะพลังฝ่ามือของลู่โจผู้เป็นอาจารย์นั้นหมิงซื่ออินก็พลิกตัวกลางอากาศก่อนที่จะร่อนลงสู่พื้นในเวลาเดียวกันนั้นแหละแล้วพืชพันธุ์ก็เริ่มงอกเงยใช่แล้วนี่คือเคล็ดวิชาของหมิงซื่ออินวิชาเวหาพงพนานั่นเองฝากฝั่งของลู่โจก็ไม่รีบร้อนนะครับยังไงเขาก็ได้เปรียบเพราะฐานพลังการฝึกฝนที่สูงส่งกว่านอกจากนี้นะครับยังมีสภาพแวดล้อมในวังที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายมันเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะที่จะเป็นผลดีกับหมิงซื่ออินนะครับที่ใช้วิชาพงไพร มันคงจะดีกว่าถ้าหากลู่โจปล่อยโอกาสให้กับหมิงซื่ออินได้ปล่อยพลังพืชพันธุ์ยังไงซะการประมือระหว่างศิษย์อาจารย์ก็เป็นแค่การประเมินเพื่อการศึกษาก็เท่านั้น ลู่โจได้แต่ตั้งตารอที่จะเห็นหมิงซื่ออิน ชายผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบว่าจะยืนหยัดต่อสู้กับตัวเขาได้นานแค่ไหน และเพราะวิชาเวหาพงพนาหมิงซื่ออินนะครับใช้เวลาไม่นานก่อนที่จะสร้างพืชพันธุ์เถาวัลย์มากมายรอบตัว ลู่โจยกมือขึ้นเขาปลดปล่อยฝ่ามือที่มีขนาดเทียบเท่ากับมนุษย์พุ่งออกมา ฝ่ามือทั้งหมดนั้นนะครับปะทะกับรากฟ้าดินเถาวัลย์พุ่งผ่านนะครับ ที่โจมตีลู่โจนั้นก็ถูกพลังฝ่ามือของลู่โจทำลายเถาวัลย์และกิ่งก้านพืชพันธุ์ทั้งหมด รากฟ้าดินของหมิงซื่ออินดูเหมือนจะไร้ผลพลังฝ่ามือของลู่โจได้ทิ้งร่องรอยไว้ทุกที่ ลู่โจก้าวไปข้างหน้านะครับ และสัมผัสได้ถึงสายลมและต้นไม้ที่อยู่รอบตัว โอเคครับ จบไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ กับตอนที่ 943 กับตอนเดินทางกลับแม่หมิงซื่ออินของเราเนี่ยสรุปมึงเป็นผู้มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบจริง ๆ ใช่ไหม โคตรถือได้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับทำให้ลู่โจถึงกับต้องถอนคำพูดนะครับ คืนคำพูดแบบกลืนน้ำลายได้ตอนแรกลู่โจนั้น คิดว่าตัวเองนั้นไม่จำเป็นต้อง ระงับฐานการตอนแรกเขาคิดจะระงับฐานการฝึกฝนของตัวเองนะครับ เพื่อที่จะสู้กับหมิงซื่ออิน แต่ฉะไหนใยเลยนะครับ ลู่โจ ถึงกับ ต้องเพียงพล้ำนะครับ ไม่ถึงกับเพียงพล้ำหรอกครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวแล้วว่าประเมินตัวเองสูงเกินไปนะครับศิษย์คนนี้ทำให้ตัวเขาแปลกใจได้เสมอๆก็มาดูนะครับว่าผลการต่อสู้ในตอนหน้าจะออกมายังไงแน่นอนครับ เราก็รู้อยู่แล้วแหละครับว่าใครจะชนะแต่มาดูกันว่าหมิงซื่ออินนั้นจะยืนหยัดและทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนไม่สุดจริงๆ ชอบนะครับหมิงซื่ออินไอ้นี่มันมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ได้ตลอดโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ